สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khawhung ที่เรียกว่า Khawhung ค่ะอันนี้เราก็อยู่ในลุคของพี่อั๋นไม่ใช่อยู่ในลุคของพี่อั๋นสิเพราะนี่คือ ไอ ดี ของพี่อั๋น พี่อะได้ไปขอยืม ไอ ดี พี่อั๋นบอกว่าจะขอมาทำคลิปสักหน่อยแต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าพี่จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเราจึงได้แลก ไอ ดี และรหัสผ่านกันก็มาดูว่าพี่อั๋นเขาจะเกรียน ไอ ดี อะไรพี่อีกก็ช่างเถอะแล้วตอนนี้เป็นครั้งแรกเลยที่พี่อั๋นให้ ไอ ดี พี่มามาดูสิว่าพี่จะแกล้งอะไรพี่อั๋นบ้างน้องๆอย่าดราม่านะจะเกิดอะไรขึ้นก็เพราะว่ามันเป็นความสมัครใจของพี่อั๋นเลยพี่อั๋นบอกว่าอะจะเอาไปทำอะไรก็ทำแสดงว่าเขายอมรับผลที่จะเกิดขึ้นตามมาโอเคไปดูกันเลย ตอนนี้พี่ก็อยู่ในหน้าจอธรรมดาของพี่อั๋นซึ่งพี่อั๋นก็เหลือ Robux อยู่ทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบแปด Robux เพราะฉะนั้นเราจะผ่าน Robux พี่อั๋นเล่นดูสิว่าถ้าพี่อั๋นเข้ามาเขาจะหัวร้อนไหมมามา <laughs> น้องๆอย่าดราม่านะจะแต่งตัวพี่อั๋นอะไรบ้างนะ อันดับแรกเราต้องใช้ตัวเบคอนธรรมดานี่เป็นเบคอนของผู้หญิงหน้าตากดผมออกแล้วกันเรามาที่ไอเทมเสริมใบหน้าขอใบหน้าที่เป็นน่ารักน่ารักซะหน่อยอุ๊ยอันนี้ไม่น่ารักขอน่ารักน่ารักกว่านี้พี่อั๋นเขาจะอยู่ในลุคแบบสาวสาวสาวอ่อนหวานน่ะเราจะแต่งหน้าให้พี่อั๋นเป็นลุคสาวน้อยน่ารักดูทำไมหน้ามันหายากจังเลยสไตล์ขอแบบ ฟูฟูนุ่มๆสีฟ้าละกันโอเคฟูฟูนุ่มๆสีฟ้า โอเค ตาสองสีนี้น่ารักดีซื้อเลย นี่เสร็จแล้วผม จะเอาผมยาวหรือผมสั้นดีอะตัดสินใจไม่ถูกเลย อันนี้เป็นการเกรียนพี่อั๋นหรือว่าเป็นเกมแต่งตัววะเนี่ยโอเคถือว่าเป็นการทำคลิปแต่งตัวให้พี่อั๋นละกันโอเคผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนี่เจอทรงผมนี้เข้าเพราะฉะนั้น เราจะซื้อทรงผมนี่แล้วกันโอเคได้ทรงผมนี้มาแล้วต่อไปเสื้อผ้า โอเคผ่านไปหนึ่งปีเราก็ได้ชุดที่ต้องการถึงสีมันจะออกน้ำเงินแต่พี่อยากได้สีฟ้ามากกว่าแต่ตัวนี้ก็โอเคน่ารักเจ็ด Robux ซื้อเลย ต่อไป พายกระเป๋าสีฟ้ากระเป๋าหิ้วติดดาว โอเค สี่ห้า Robux ซื้อเลยใส่ไอเทม ต่อไป โอเคซื้อผมนี้หกสิบสอง Robux โอเค เราใช้หางนี่แหละ ห้าสิบ Robux ซื้อเลย อุ้ย ที่ครอบผมสีฟ้า น่ารัก สี่สิบเก้า Robux ซื้อเลย โอเค เสื้อตัวนี้ก็ ก็ใส่ไป เหลือเท่าไหร่ ร้อยห้า ซื้อรองเท้าเลยดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ โอ้ เหลือ สี่สิบเก้า Robux โอเค พอแล้ว โอเคค่ะทุกคน เราก็จะได้น้อง น้องน่ารัก แต่เวลาเราจะใส่ผมเนี่ย มันจะใส่ทรงผมนี้ไม่ได้ใช่ไหม เราเข้าไปในหน้าเว็บแล้วพิมพ์คำว่า บี ที Roblox แล้วก็เพิ่มในส่วนขยาย แล้วก็เข้าเว็บของ roblox dot com แล้วก็เข้า ไอ ดี เรา แล้วก็กดใส่ได้เลย โอเค ตัดภาพที่พี่ใส่ครบเลย เสร็จแล้วเย้ และนี่คือ พี่อ่านร่างใหม่ทุกคน เป็นสาวน้อยน่ารักสีฟ้า แต่ปัญหาก็คือเวลาเราเข้า blox fruits เนี่ย ชุดแขนกับขาเนี่ยมันจะไม่ปรากฏ โอเค มา เราลองเข้าในโหมด blox fruits ดู อ้อ ลืมไปอีกอย่าง ลืมปรับตัว ตัวนี่คงจะสูงไปไหม มาดูซิว่าเด็กๆเขาจะจำได้ไหม เอาจำได้ปะ มีคนจำได้ปะ หรือว่าเซิร์ฟนี้มีแต่ฝรั่ง อ๋อ เซิร์ฟนี้มีแต่ฝรั่ง เพราะฉะนั้นเราจะย้ายเซิร์ฟ โอเค ไปหาเซิร์ฟคนไทยกัน
Five minutes later.
ก็คือเราหาเซิร์ฟคนไทยมาไม่เจอสักเซิร์ฟเลย อันนี้ก็ไม่ใช่ โอเค งั้นขอย้ายโลกไปโลกหนึ่งแล้วกัน โอเคค่ะทุกคน ย้ายโลกมาแล้ว เราอยู่ในโลกหนึ่ง มีคนไทยด้วย ขอผลหน่อยค่ะ อุ้ย ผลปีศาจเกิดพอดีเลย เอ้ย อย่าบอกนะว่าไอ้ ไอ้ผลประตูมัน มันรู้ว่าผลเกิดตรงไหน ตรงไหนเอ่ย เอ้า หาย โปมาเก็บหรืออะไรวะเนี่ย ไอ้ จี ยู อะไรเนี่ย มันค่าหัวเท่าไหร่วะ จี ยู หรือ จี เอ จี เอ ค่าหัวล้านกว่า โอ้ย สบาย โอ้ พี วี พี ไม่เป็นด้วย ไหน เพื่อนฮะ น้องมิวมาเหรอ ไม่นะ ไม่นะ เห็นอ่านสภาพนี้ จริงเหรอ ไม่จริงนะ ยังไงล่ะ กด F เอาปีกออกยังไง อ๋อ กด F มีคนไทยเปล่า อ้าว ซวยแล้วทุกคน มีคนมาวะ เห็นอันสภาพแบบนี้น้องมิวจะว่ายังไงวะ เอายังไงวะทุกคน เดี๋ยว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 ไม่คิดว่าน้องมิวมันจะตามเข้ามา คงคงไม่ใช่พี่คิวอะเพราะพี่คิวทำงานอยู่วันนี้ เอาไงดีวะ โอ้ย เขิน เขินตัวเอง <laughs> ทำไมต้องเขินด้วยวะ รู้สึกเขินเขินอะอยู่ไหนวะน้องมิว <laughs> เกิดข้างหลังพอดีเอาไงพี่อั๋นเอาไว้พี่อั๋นว่าแล้วว่าแล้วทำไมกูเขินวะเขินเพราะพี่อั๋นน่ารักเกินไปใช่ไหมเอางี้แกล้งเป็นแฟนใหม่พี่อั๋นเลยโอเคแกล้งเป็นแฟนใหม่โอเคโอเคไม่ใช่ค่ะพี่อั๋นเปลี่ยนไป <laughs> ไม่ใช่พี่อั๋นโอ้ยเขินเขินสภาพอั๋นคิดสภาพอั๋นไม่ออกเลยว่าอั๋นแต่งตัวแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นฮะใครอะเอ่อปั่นน้องมิวแฟนใหม่ใช่เราคือแฟนใหม่ ไอ ดี พี่อั๋นนี่ใช่เอา ไอ ดี แฟนมาเล่นไม่จริงจริง <laughs> สงสารน้องมิวหนูไม่เชื่อเดี๋ยวนะจะปั่นน้องมิวถ้าสมมุติว่าเราลงคลิปนี้ไปน้องมิวรู้ว่าเราเล่นโอ้ยตายตายตายผิดแผนไปหมดจะทำไงดีวะโอเคลงก็ช่างแต่แบบขอปั่นอะขอปั่นแล้วกันไม่จริงใช่ไหมพี่อั๋นยังไม่มีแฟนนี่มีแล้วใช่มีแล้วมั้งถ้าพี่อั๋นเล่นก็เล่นตัวผู้ชายนี่ทำไมหรออันนี้เราเราทำเป็นไม่รู้เธอเป็นใครอ่ะงั้นเหรอมาตามแฟนเราทำไมเราเล่นไอดีแฟนไม่ได้เหรอเราแฟนพี่อั๋นไม่ใช่หน้าอย่างนี้นะแฟนพี่อั๋นมีฉันแล้วแกอย่ามายุ่งแกนั่นแหละอย่ามายุ่งเอาทำได้แค่นี้เหรอทุกคนน้องมิวอ่ะบอกถ้าเห็นแบบใครเล่นก็บอกว่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งทำซะแบบเหมือนคนอื่นต้องฟังตัวเองอ่ะจำไว้ไม่ฉันคือแฟนพี่อั๋นคบกันมานานแล้วด้วยหรอเราเห็นแชททั้งหมดแล้วแกมาทีหลังอย่ามายุ่งแกมันแค่ผู้หญิงหลอกเอาผลแชทอะไรโง่เนาะแชทใน Roblox อ่ะฉันอ่านมาหมดแล้วที่จริงก็ยังไม่อ่านหรอกนะทุกคนเข้าเกมมายังไม่ดูอะไรด้วยซ้ำแต่เราก็จะไม่ไปละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวของเขานะอึ้งไปเลยสิเอางี้ฉันสวยไหมหลอกแค่พี่อั๋นคนเดียวนี่อ๋อหลอกแค่พี่อั๋นคนเดียวยอมรับเออเขายอมรับว่าหลอกจริงๆด้วยทุกคนเอาไม่ตอบฉันสวยไหมไม่สวยโหดูดูขนาดนี้แล้วทุกคนอาโหวตกดหนึ่งพี่Khawhungสวยเอ้ยไม่ใช่สิกดหนึ่งพี่อั๋นสวยกดสองน้องมิวสวยวัดกันเลยมาวัดกันเลยอ่ะวัดวัดยืนวัดเลยอ่ะยืนวัดเลยทุกคนใครสวย เออดูยังไงก็พี่อั๋นสวยอ่ะแกอย่าเอาไอดีพี่อั๋นมาแต่งตัวมั่วทำไมฉันเล่นไอดีแฟนไม่ได้เหรอเขาให้ฉันมาเองออกไปเลยแกนั่นแหละออกไปแกนั่นแหละออกไปซะปิดคลิปดีกว่าโอเคค่ะท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะน้องมิวตามมาเช่นเคยโอเคอันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์มันเรื่องจริงพี่ว่าจะเข้ามาเกียนรหัสพี่อั๋นซะหน่อยแต่ก็เจอน้องมิวคงจะเป็นเรื่องปกติอะที่น้องมิวจะตามมาทุกครั้งที่พี่อั๋นเข้าห้องปกติโอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย